เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะกับอยู่เกม Dragon Ball DOKKAN Battle กันอีกเช่นเคย <laughs> หุบยิ้มไม่ได้กันเลยทีเดียวนะ และก็เพราะว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่เหนือความคาดหมายยังไงล่ะ เกมได้ทำการแจกสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่สุดตั้งแต่ที่มันฉลองกิจกรรมมาไม่ว่าจะเป็นฉลองปี Worldwide ฉลองดาวน์โหลด นั่นก็คือหินรุ้งที่สามารถแลกตัวละครฉลองปีได้นั่นเองนะครับมาก็เรียกได้ว่าตลอดมาเนี่ยไม่เคยให้อะไรที่ดีขนาดนี้มาเลยดูแต่ตังเราในที่สุดมันก็แจกสิ่งที่ปลอบใจผู้เล่นได้ดีมากที่สุดอย่างหินรุ้งตัวนี้แล้วนั่นเองอ่ะดีมากๆเลยนะการที่เราสามารถแลกตัวฉลองปีได้ตัวใดตัวหนึ่งจาก หก ตัวนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันปรับปกติเนี่ยตัวฉลองปีจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมตัว part หนึ่ง part สองอย่างละสอง รอบนี้มันปรับใหม่เป็นเอ่อ part หนึ่ง สอง หนึ่ง part หนึ่งเนี่ยสามตัว part สอง สามตัวก็รวมเป็นทั้งหมด หก ตัว ก็เลยกลายเป็นว่า แอล อาร์ เนี่ยมันออกมาเยอะซะเหลือเกินนั่นเองนะครับแล้วก็เลยมีหินรุ้งที่สามารถเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าไอ้หินที่ให้มาเนี่ยมันก็แลกได้ตัวละครดีๆที่ไม่ใช่แค่ สิบ ปีเท่านั้นด้วยนั่นเองนะครับนั่นก็คือเหล่าตัวละครที่ออกมาก่อนที่จะฉลองครบรอบ สิบ ปีนะแล้วก็เป็นตัวละครเก่งๆ top tier ของเกมด้วยเช่นกันนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าหลายๆคนเห็นแบบนี้แล้ว ก็ต้องมีความรู้สึกแล้วก็ต้องมีคำถามขึ้นมา
เออพี่ครับคือว่าตัวละครเหล่านี้มันเก่งจริงๆผมได้หินอันนี้มาหินมันมีแค่ก้อนเดียวผมจะแลกตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะแลกตัวไหนดีพี่ช่วยช่วยช่วยแนะนำให้ผมที่ได้ไหมผมคาดคิดไม่ได้ผมคิดไม่ออก
ได้ครับผมแน่นอนนะว่าเราจะมาคิดให้น้องๆกันเลยนั่นเองนี่มโนไปเองทั้งนั้นนั่นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมาเรียงเหล่าตัวละครที่น่าแลกกันให้กันแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรียงและแนะนำกันผมก็ต้องมาบอกก่อนนะว่าหินรุ้งตัวนี้สามารถหาได้ยังไงนั่นเองครับก็เพียงแค่คุณเล่นกิจกรรมของโปลุนก้าหาบอลให้ครบเจ็ดลูกและหลังจากนั้นก็ขอพรคุณก็จะได้รับหินตัวนี้มานั่นเองครับก็เดี๋ยววิธีหาบอลเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนั่นเองมาเรียงลำดับการน่าแลกกันเลยก็แล้วกันนะเริ่มกันที่ตัวแรกแน่นอนก็ต้องเป็นเหล่าตัวละครสิบปีนะฮะตัวแรกเลยก็คือเบจิโต้นั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่แนะนำว่าเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจในตอนนี้เลยนั่นเองอวยสุดๆเลยผมอวยขั้นสุดเลยนะว่ามันเป็นตัวละครที่ควรค่าและน่ามีติด ไอ ดี ที่สุดเลยอะ เริ่มกันในสิ่งแรกที่มันดีมากๆหนึ่ง lead skill ฮะ lead skill จัดง่ายโคตรๆทีมมันใหญ่มากๆ ไม่ว่าจะเป็น Pure Saiyan ทีม Earth Protect หรือ Field Fighter All Star ตัวเก่งๆ เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับแถมการจัด lead ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ ก็ง่ายมากๆด้วยเช่นกัน เพียงแค่อยู่ในแข่งของ Earth Blade เนี่ย Earth Blade Fighter เนี่ยโปตาร่าที่ตัดออกไปก่อนแล้วกันนะ เพราะ Earth Blade Fighter เนี่ยตัวละครเก่งๆ top tier ของเกมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของฝั่งบ้านโกคูซะส่วนใหญ่ มันจะเป็นโกคู ยู ไอ โกคูนาเมกเพิ่ง อี ซี เอ โกคูสามภาคมาจินบู แล้วก็เอ่ออย่างโกเทงอย่างนี้ก็ติดแล้วก็โกคู ยู ไอ ด้วยนั่นเองก็เรียกว่าตัวละครเก่งๆ top tier ของเกมเนี่ยมันมากองกองอยู่ในนี้อ๋อโกฮังบีสด้วยเกือบลืมอีกตัวหนึ่งนะก็เรียกได้ว่าการจัดทีม ถ้าคุณมีตัวละครตัวนี้นั้น lead skill คุณจัดได้แบบเต็มที่เลยนั่นเองนะครับจัดทีมง่าย ร้อยเจ็ดสิบ ง่าย สองร้อยยี่สิบ ก็ง่ายมากๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครที่นำ lead ได้ดีโคตรๆเลยนั่นเองต่อกันในเรื่องของความสามารถนะก็เก่งไม่แพ้กันเลยนั่นเองทำ damage ก็ได้มีเบิ้ลมีทะลุสี สลับตัวเป็นเบจิต้าก็มีกาสามารถไปยืนแทงช่องหนึ่งได้ทำให้เกมระยะยาวก็อึดมากขึ้นในร่างโกงก็ตีแรงมากขึ้น แล้วก็สามารถสลับตัวเล่นได้ด้วยนะครับเพราะเป็น mechanic ใหม่ของเกม ในแง่ของ Active Skill เองก็ดีเช่นกันนะเอาจะเล่นกันในร่างเบร่างเบสามารถใช้ได้แต่ turn สี่ก็ง่ายโคตรๆเลยแค่แค่ถึง turn สี่ก็ใช้ได้เลย ความสามารถในร่างเบก็ทำให้มีการ์ดแล้วก็มี Attack Defense มากขึ้นทำให้เล่นในร่างแรกๆได้ดีมากๆ และจุดไฮไลท์เลยก็คือ Active Skill ในการรวมร่างเป็นเบจิโต้นั่นเองครับเพราะแน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครทำ damage ได้เท่าเบจิโต้แล้วนั่นเองนะเพราะว่าเบจิโต้เนี่ยมี damage ที่ดีจากการยิงไม้ตายเล็กน้อย แต่จุดที่เด่นเลยก็คือการเตะสวนนะก็คือเตะสวนของเบจิโต้เนี่ยมันแรงที่สุดในเกมเพราะยิ่งโดนตีก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น กด Active ก็มีการดูดดาเออเรียกต้องเรียกยังไงยั่วยุอ่ะทำให้ศัตรูเนี่ยมาตีแค่ที่โต้พอตีแค่ที่โต้โต้ก็จะยิ่ง damage มากขึ้นแล้วก็เตะแรงขึ้นมากๆเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครที่แบกด่านยากๆในปัจจุบันแล้วก็ด่านยากๆในอดีตก็ได้ด้วยเช่นกันนะผู้เล่นเก่าเองก็แนะนำว่าควรจะมียิ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยผมยิ่งแนะนำเลยว่านี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี โคตรๆเลยนั่นเอง ต่อที่อันดับสองนะฮะแน่นอนถ้าอันดับสองที่คุณควรจะมีเลยอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือโกจิต้าตัวนี้นั่นเองก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งรองจากเบจิโต้เลยนั่นเองนะก็ lead เนี่ยก็มีความคล้ายเคียงกับเบจิโต้นะเพราะว่านำได้ง่ายโคตรๆแต่ย้ำนะฮะว่าแต่ในแง่ของ lead เนี่ยโต้เนี่ยจะนำสองร้อยยี่สิบได้ดีมากกว่า ส่วนในฝั่งของโกจิต้าเนี่ยจะนำสองร้อยยี่สิบได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวละครที่เก่งๆซะส่วนใหญ่เวลาเราจัดมาเนี่ยถ้าให้ได้สองร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะกลายเป็นเบจิต้าบางตัวพิกโกโลบางตัวฟรีเซอร์บางตัวและกลายเป็นทีมมันก็ดูมั่วไปนั่นเองนะก็พอใช้ได้นั่นเองในแง่ของ lead นะก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดีสองร้อยยี่สิบยังอยู่ในเกณฑ์ที่มั่วซั่วไปนิดนึงแต่ก็รวมๆแล้วก็ถือว่า lead ดีใกล้เคียงกับโต้เลย ส่วนในเรื่องของความสามารถก็เรียกได้ว่าถ้าผมพูดอะไรเกี่ยวกับโต้ไปไอ้หมอนี่ก็ใกล้เคียงกับโต้เลย จุดที่แตกต่างกันก็จะเป็นในเรื่องของ Active Skill นั่นเองนะเพราะ Active Skill ของตัวละครตัวนี้มันใช้งานได้แตกต่างกับโต้โคตรๆนะในแง่ว่าถ้าคุณใช้ในร่างของโกคูคุณจะรวมร่างเป็นเบคูและทำการผีศัตรูฟรีหนึ่ง turn และตอนที่วนกลับมาอีกครั้งก็การันตีหลบด้วยนั่นเองก็เรียกได้ว่าถ้าเล่นในเกมสั้นเนี่ย Active ของเบคูเนี่ยออกแนวมีประโยชน์โคตรๆเพราะเราได้ใช้ผีฟรีด้วยนั่นเองแต่ก็มีจุดเสียนะในเรื่องของผีฟรีผมได้พูดไว้ในคลิปรีวิวแล้วไปดูได้นะครับผมขอบคุณครับไปดูกันด้วยขายของกันนิดนึงแอบแห่ล้อเล่นนะฮะก็พูดตรงนี้นะว่าเรื่องของผีเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเวอร์ขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเจอกับบอสที่ Nullify เนี่ย Active ผีของมันเนี่ยก็ทำให้เราไม่สามารถใช้ได้เพราะว่าไม้ตายตรงนั้นนับว่าเป็นการ unarm นั่นเองครับไปเล่นอย่างสมมุติว่าด่านของพระเอ่อบูเด็กซึ่งมันสามารถ unarm super attack ได้ก็ทำให้เราไม่สามารถใช้ผีตรงนั้นได้ด้วยนั่นเองก็จะเหลือแค่ความสามารถในแง่ของการหลบเท่านั้นอ่ะส่วนใน Active ของร่างของโกจิต้าเนี่ยก็จะทำให้โกจิต้าเนี่ยทำ damage ได้ดีซับเพื่อนได้ดีมากๆแล้วก็ทำ damage ได้สามที่ที่แรงโคตรๆด้วยนั่นเอง damage อาจจะไม่เทียบเทียงกับโต้แต่ก็พูดได้ว่าในการเสริมเพื่อนก็ดีกว่าโต้ด้วยนั่นเองก็เรียกว่าถ้าคุณมีโต้คุณก็ควรจะมีเจ้านี่ไปเสริมโต้ด้วยนั่นเองก็จะเป็น combo นรกที่สามารถฆ่าบอสได้อย่างสบายอกสบายใจก็เป็นความแข็งแกร่งในระดับรองจากโต้ก็เลยไปอยู่ในอันดับที่สองนั่นเอง ส่วนต่อมานะเป็นอันดับที่สามที่น่ามีนะฮะก็จะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าสี่ตัวนี้หรือก็คือโกคูสามแปลงร่างเป็นไซย่าสี่ของสิบปี ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันฮะว่าข้อดีหลักๆเลยก็คือถ้าคุณมองว่ามันเป็นตัวละครลูกทีม มันจะเป็นตัวละครที่ดีขึ้นมามากๆทันทีเพราะว่ามันสามารถซับทีมได้ มันมี damage มันช่วยเหลือทีมในช่วงแรกๆได้เพราะมีหลบที่ดี การใช้งานร่างลิงยักษ์ของมันดีและมีประโยชน์กับคนเนื่องจากว่าไม่กิน turn ใช้งานก็ง่าย เพียงแค่เลือดน้อยหรือเข้าถึง turn ที่กำหนดไว้ และในร่างลิงของมันเก็บบอลง่ายและทำ damage ได้ดีโคตรๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อแปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าสี่เองก็ซับทีมได้ดีมากๆทำให้มีซับจาก passive แล้วก็มีซับจากไม้ตายใน turn สอง turn ถัดไปข้าม turn ได้ด้วย แล้วก็เป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ดี เพราะว่ามีเบิ้ลมีการันตีคีเก็บคีได้ง่ายแทบจะไม่ต้องไปแย่งบอลกับใครเลยนั่นเองครับรวมๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เสริมทีมได้ดีโคตรๆในแง่ของการเป็นลูกทีม แต่ทีนี้ถ้าคุณมองว่ามันเป็น lead เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าถ้าคุณมองเป็น lead ความสามารถตัวนี้มันก็จะดูแย่ลงไปเมื่อมันเป็นลูกทีมเพราะอะไรรู้ไหมฮะ lead ณปัจจุบันของมันคือ Giant Ape Power หรือคือพลังลิง ซึ่งพลังลิงณปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครที่เก่งณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแค่โกคูฟูพาวเวจิต้าลิงที่เพิ่ง อี ซี เอ ในล่าสุด และเราจะต้องรอตัวละครอัปเกรดมาอย่าง เจ็ด ปี อี ซี เอ และอาจจะยังต้องรอในอนาคตอย่างมีโกจิต้าหรือมีตัวอื่นมาเสริมทีมอะไรอย่างนี้อีก ก็ทำให้ทีมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย lead ก็จะยิ่งไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าตัวละครลิงเก่งๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันไปกองๆอยู่ในซูเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ซะมากกว่าและทีมปัจจุบันยังหาไม่ค่อยได้ก็เลยมองว่าถ้าคุณมองเป็นลูกทีมเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆแต่ถ้ามองไปในแง่ของ lead อาจจะยังต้องรออนาคตให้มันหุ้นขึ้นมากกว่านี้นิดนึงก็จะกลายเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนั่นเองสำหรับอันดับสามก็เลยมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละ ต่อมาครับตัวละครอันดับสี่ฮะก็จะเป็นโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองนะซึ่งผมพูดตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าตอนแรกเนี่ยผมมองเราดูความสามารถมันเนี่ยผมมองว่าผมให้ความสามารถมันเนี่ยเหนือกว่าโกคูซูเปอร์ไซย่าสามแต่ทีนี้พอเราได้เล่นจริงๆนะฮะหลังจากที่ผมไปแลกมาแล้วก็ได้ลองเล่นแบบเต็ม stream เลย ก็ทำให้ได้รับรู้ว่าตัวละครตัวนี้นั้น มันเป็นจุดตัดที่เหมือนจะเก่งเหมือนจะสุด แต่ก็ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับอ่ะเริ่มกันที่ Lead Skill Full Power นะก็เป็น lead ที่โอเคใช้ได้เพราะว่าจะรวมตัวละครเก่งๆว่าจะเป็นโกฮังบีสเอ่อโกคูนาเมก อี ซี เอ แล้วก็เหล่าโปลี่ต่างๆก็เรียกได้ว่าลูกทีมนั้นก็เต็มไปด้วยคุณภาพที่ใช้งานได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะส่วนในเรื่องของความสามารถนะอันนี้พูดเลยฮะว่าย้ำตรงนี้ก่อนเลยก่อนที่จะพูดเรื่องความสามารถ ถ้าคุณเล่น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ไหมฮะในช่วง turn แรกๆเนี่ยตัวละครเขามีเบิ้ลที่สูงมากๆมีการันตีเบิ้ลสองทีมีโอกาสเบิ้ลอีกทีนึงตามจำนวนของศัตรูที่เจออะไรอย่างเงี้ยก็ตีเป็นว่าหลักๆเล่นเนี่ยมันเบิ้ลได้สามที แล้วก็รวมไม้ตายด้วยเป็นสี่ทีฮะก็เป็น damage ที่มหาศาลแต่ข้อเสียคืออะไรไหมฮะมันไม่มี critical ไม่มีตีทะลุสีทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะเบิ้ลเยอะทำ damage ได้เยอะแต่ส่งผลให้กลายเป็นว่ามันดันตีบอสไม่เข้าเพราะไม่มีทะลุสีกับติด critical นั่นเอง ซึ่งเราจะแก้ปัญหาตัวนี้ด้วยการที่เราเข้าไป turn ห้าเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็จะมี stat ที่มากขึ้น defense มากขึ้น damage มากขึ้นและมีการันตี cri ทำให้มันตี damage ได้รุนแรงโคตรๆแต่ทีนี้มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเสมอก็คือเมื่อคุณมีตรงนั้นที่เก่งมากขึ้น ความสามารถในช่วงแรกก็ลดลงทำให้เบิ้ลมันหายไป ก็เลยส่งผลให้กลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้ก็จะยิง damage ตุ้มเดียวแรงแค่นั้นหมดแล้วฮะแล้วก็กด active ก็จะแรงขึ้นไปอีก แต่ก็แรงแค่ครั้งเดียวนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณเอาตรงนี้ไปเทียบกับเราไม่ว่าจะเป็นโกคูสาม เป็นเบจิโต้โกจิต้าที่เขาสามารถทำ damage ได้รัวๆเบิ้ลนู่นนี่นั่นของเขาเนี่ยก็จะทำ damage ได้ดีมากกว่าไอ้เจ้านี่แถมโกอย่างโกกับไอโกคูเอไม่ใช่นี่ต้องบอกว่าเบจิโต้โกจิต้าเนี่ยในช่วงร่างแรกเขาก็มีตีทะลุสีเขาก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นรวมร่างก็มีการันตีคีและทำ damage ได้มหาศาลในโกคูสามเป็นโกคูสี่เนี่ยเขาก็มีการันตีคีแถมในร่างโกคูสามก็มีการันตีคีทีนึงมีหลบมีอะไรแปลงร่างเป็นลิงก็ตีตุ้มตุ้มตุ้มแปลงร่างเป็นโกสี่ก็มีเบิร์อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยแบบว่าสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าโกฮังตัวนี้ก็เลยดู drop มากกว่าเพื่อนนิดนึงในแง่ damage ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเบิ้ลไปไม่ติดคีก็เบาอย่างที่ผมบอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นจุดที่แก้ปัญหาตัวนี้ได้ดีที่สุดคือมันต้องปลดทางครับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วตัวละครที่น่าปลดทางที่สุดกลายเป็นเจ้าตัวนี้สังงั้นนะก็เรียกได้ว่าแลกไปก็ดีใช้งานได้โอเคอาจจะไม่สุดแต่ก็เล่นได้ฮะในแง่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ตรงนี้แหละฮะอันดับที่สี่ก็เลยเหมาะกับมันมากที่สุด ต่อไปฮะตัวอันดับห้าแน่นอนก็ต้องเป็นโกฟีดนะที่ให้เจ้าตัวนี้เลยเนี่ยเพราะว่าในแง่การเล่นต่างๆอาจจะดูสนุกอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้แต่ทำไมมันถึงอยู่ตำแหน่งที่ห้าใช่ไหมก็มาเริ่มกันเริ่มที่ lead skill นะฮะก็เป็น Battle of Fate นะซึ่งแน่นอนว่า lead นี้มันก็ดูดีนิดนึงเพราะมันจะรวมตัวละครที่สู้ศึกตัดสินในช่วงท้ายๆมันจะเป็น ยู ไอ โกนาเมโกฮังบีทอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่ารวมตัวเก่งๆไปแล้วนั่นเองฮะแต่ก็ต้องจัดทีมกันดีๆนิดนึงกันแล้วกันเพราะว่ารวมๆโดยรวมเนี่ยตัวมันเก่งแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วทีมมันดูมั่วมากกว่าที่คิดซะนั่นเองและเพราะผลพวงอย่างนี้ก็เลยส่งผลให้ความสามารถของมันเนี่ยถ้าคุณมองในแง่ว่าเอามันเล่นหัวท้ายมันก็จะแย่ไปด้วยฮะเพราะว่าความสามารถของฟีดต้องเล่นกับตัวดีเพื่อมีคริมีตีเบิ้ลต้องเล่นกับตัวร้ายทั้งโลเพื่อจะมีการตีเบิ้ลสองทีส่งผลให้ถ้าคุณจัดทีมไม่ตรงตรงนี้ความสามารถก็จะหายไปแถมตัวฟีดเองเนี่ยถ้าเขาเลือดเต็มเขาก็จะไม่ได้มีความถึกหรืออะไรมากมายฟีดต้องไปเล่นตอนเลือดน้อยถึงจะเก่งอ่ะทีนี้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้คือเราสลับตัวเป็นโกคูพอเราสลับตัวเป็นโกคูโกคูต้องเล่นตอนเลือดเยอะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโดนตีมาก่อนหรืออะไรสักอย่างทำให้คุณเลือดน้อยความสามารถของโกคูก็จะ drop ลงไปด้วยนั่นเองอะแต่ มันก็มีข้อดีครับตัวละครตัวนี้ก็มีข้อดีครับมันถึงได้อยู่ในอันดับที่ห้าที่น่าแลกนะเพราะว่ามันมี Active Skill ที่มีประโยชน์โคตรอย่าง Active ของร่างโกคูที่สามารถฮิวเลือดได้แล้วก็ตัวละครตัวนี้พลิกแพลงการเล่นได้พอจะสนุกอยู่บ้างนั่นเองโดยรวมแล้วก็คือเป็นตัวละครที่อาจจะต้องจัดทีมดีๆสักนิดนึงเพื่อมันสักหน่อยนึงเพราะนั้นผมจะแนะนำว่าถ้าคุณจัดแลกตัวละครตัวนี้สิ่งที่คุณจะต้องมีเลยก็คือทีม ยู เจ็ด นะฮะทีม ยู เจ็ด จะเป็นทีมที่ดึงศักยภาพฟีดออกมาได้ดูดีมากที่สุดณตอนนี้เพราะว่าถ้าคุณไปจัดทีมอื่นเนี่ยฟีดอาจจะต้องกลายเป็นตัวละครเหมือนโกฮังครับเพราะว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะต้องปลดสักนิดนึงแต่ถ้าคุณ full ยู เจ็ด เนี่ยมีฟีดเป็นลูกทีมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละคร ห้าสิบห้า ที่ดีมากๆเพราะไปเสริมในแง่ของเล่นร่างโกคูยืนแท้งหน่อยๆแล้วก็ฮิวเลือดจาก Active Skill ได้ด้วยเองครับก็คือผมได้มันมาแล้วผมลองเล่นไปผมก็สรุปได้ประมาณนี้ก็เลยเป็นตัวละครที่น่าแลกเป็นอันดับที่ห้านั่นเอง ต่อมาฮะตัวละครอันดับสุดท้ายที่น่าแลกของตัวละครสิบปีอันดับหกก็คือเบจิต้านั่นเองนะก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะพอเข้าใจกันแล้วในเรื่องของ lead เนี่ยแน่นอนว่านำได้ดูดีโคตรๆแล้วภาคจักรวาลสองร้อยยี่สิบก็ มันดูดีที่ตัวเลขเท่านั้นเองครับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วในรวมกับความสามารถทั้งหมดผมผม scope สั้นๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ไม่ต้องมีมันก็ได้ถ้าพูดตามจริงคือ ถ้าคุณมีทีม ยู เจ็ด แน่นๆ ทีมจักรวาลแน่นๆ คุณสามารถเอามันเป็นตัวยืมได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจเลย เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะนำ lead ได้ดี แต่ในด้านความสามารถของมันไม่ได้ไป buff อะไรกับพวกทีมพวกนั้นเลย เพราะความสามารถของมันมาจากการเบิ้ลไม้ตาย ซึ่งการเบิ้ลไม้ตายมันมีโอกาสที่ต่ำมากเกินไป ก็เลยกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้ก็ กลายเป็นแย่แล้วก็ไม่ค่อยน่าแลกสักเท่าไหร่ในตัวของพวก สิบ ปีนั่นเองก็คือขอสรุปสั้นๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้คือมันไม่มีอะไรเลยจริงๆ มันเป็นตัวละครที่ยืมได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจเลยนั่นเองนะซึ่งถ้าคุณไม่ได้สนใจเรื่องการมีตัวละคร สิบ ปีให้ครบเนี่ยคุณอาจจะข้ามตัวนี้แล้วตัดคำว่าอันดับ หก ออกไปก็ได้ด้วยเช่นกัน ต่อมาจะเป็นตัวละครหน้าแรกที่ไม่ใช่ตัวละคร สิบ ปีนะซึ่งตรงนี้ผมต้องพูดก่อนเลยนะว่าเหล่าตัวละครรองตู้ไม่ว่าจะเป็นซาตานบีรุสหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นรองตู้เนี่ยให้ตัดออกจากหัวสมองทิ้งไปเลยทันทีนั่นเองฮะแล้วก็พวกเหล่าตัวละคร ที ยู อาร์ เนี่ยผมขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันโกคูไดมะโกริโอเก่งฮะแต่ณปัจจุบันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นอาจจะข้ามไปเลยก็ได้ ต่อมาบูบูตัวนี้ถ้าคุณมีทีมบูแน่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณก็ไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่ามันยืมเล่นได้เหมือนกันนะเพราะทีมบูปัจจุบันมันแน่นมากๆแล้วไปยืมเล่นเอาก็ได้ ส่วนที่เหลือเนี่ยเรียกได้ว่าตัดออกจากหัวแล้วพวกเวอร์ไวอะไรต่างๆเนี่ยก็มันมีอยู่ในตู้คุณสามารถแลกเลยก็ได้นะไม่ต้องเอาหินรุ้งตรงนี้มาแลกก็ได้มันคือเวอร์ไวเนี่ยมันออกแนวหาง่ายสักนิดนึงเพราะการว่ากิจกรรมมันวนมาดีมากๆเลยนั่นเอง อ่ะเข้าถึงตัวละครหน้าแรกแบบจริงจังและอันนี้ของจริง ตัวแรกที่ควรแลกหรือว่าน่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คือโกเทนคูสสามนะเหตุผลแรกเลย มันเป็นตัวละครคานิวาลที่หายากนะเพราะอะไรฮะ ตัวละครคานิวาลอย่างของโกเทนครูสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ หนึ่ง ปีมันวนมาน้อยมากๆครับมันจะมาแค่ตอนที่มันอยู่ แล้วก็อาจจะมาในช่วง Worldwide ถ้าเขาใจดีเขาก็จะใส่มาให้เราช่วง Worldwide นั่นเอง แล้วก็วนมาอีกทีตอนไหนก็ไม่สามารถคาดเดาได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่ว่ามันเป็นตัวละครหายากและน่าแลกเก็บไปด้วยนั่นเอง ต่อมาฮะในเรื่องของ lead skill เป็น lead skill ที่ดีมากๆครับเพราะว่าเป็น lead ของมาจินบูซึ่งแน่นอนนะปัจจุบันเราจะเห็นแล้วว่าทีมมาจินบูเนี่ยมัน buff มาใหญ่มาก ไม่ว่าจะมาการมาของโต้สิบปี ทีมที่ได้รับการ อี ซี เอ ต่างๆเนี่ยคือทีมเนี้ยตอนนี้ปัจจุบันมันเก่งมากตัวดีตัวร้ายมันเก่งเวอร์เวอร์เจ้านี่ก็เป็น lead ที่ดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความสามารถเรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โคตรของโคตรดีมากๆ เพราะว่ามันสามารถยืนตำแหน่งหนึ่งได้ มันมีลด damage ที่ดี มันจัดทีมได้ง่าย มันเปลี่ยนบอลได้ มันมีสวน มัน reduce ดีเอ่อมันโดนไม้ตายมันมีโอกาสเด้ง def ได้แล้ว มันเล่นง่ายโคตรๆนะมันมีเบิ้ลมันมีการันตีคีมันเก็บบอลง่ายมาก เป็นตัวละครที่ครบองค์ทรงเครื่อง ถ้าคุณเห็น คลิปรีวิวของผมอ่ะในช่องมีคลิปรีวิวด้วยนะ จะเป็นคลิปของเบจิโต้กับโกจิต้าเนี่ย ผมจะพูดตลอดว่าเจ้าตัวละครตัวนี้มันสามารถไปเข้าทีมให้กับโตต้าสองร้อยยี่สิบ ได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจเลย คือ ถ้าคุณเห็นว่าโตต้าเนี่ยมันเก่งมากแล้วมันมีจุดอ่อนในแง่ของการยืนตำแหน่งหนึ่ง เจ้าตัวนี้คือตัวละครที่มาอุดตรงนั้นนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันสามารถติด lead ทั้งโตทั้งต้าได้สองร้อยยี่สิบ ก็เลยกลายเป็นว่าเท้งตัวเนี้ยกลายเป็นตัวละครที่น่าแลกโคตรๆถ้าคุณไม่คิดจะแลกสิบปี มาแลกตัวนี้เป็นตัวละครที่แนะนำเป็นอันดับหนึ่งเลยนั่นเองต่อมาตัวละครอันดับสองนะฮะที่น่าแลกที่ไม่ใช่ตัวละครสิบปี ก็จะเป็นของ จิเรนอ่ะจิเรนเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจในการแลกนะเพราะว่าให้เกรดเดียวกับโกเทงเลยเพราะว่าการหามันยากมันเป็นเหรียญคานิบาลที่ออกมาเหมือนโกเทงการจะวนกลับมาเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้ก็มีในทีมก็จะดีมากๆเพราะในเรื่องของทีมอันนี้ผมสรุปสั้นๆแล้วกันมันก็คือผู้นำทีมจักรวาลแล้วก็เล่นในทีมจักรวาลได้ดีมากๆถ้าคุณสนใจในการเอาตัวไปเติมในทีมจักรวาลเพราะคุณไม่ได้สนใจ ยู เจ็ด ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปเสริมทีมดีเพราะมีโดเมนที่ดีซับเพื่อนได้นิดนึงดูแลตัวเองได้ damage ก็มีอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในทีมของภาคจักรวาลนั่นเองยิ่งถ้าคุณอยากเล่นจักรวาลสิบเอ็ดติด mission อยู่หรืออะไรต่างๆไปเสริมก็ดีมากๆแต่ก็ต้องมีข้อเสียครับตัวละครตัวนี้เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ใช่พวกชาวไซย่าทำให้การจัดทีมมันก็จะไม่ได้หลากหลายในขนาดนั้นแต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจในการแลกเป็นอันดับสองของตัวละครที่ไม่ใช่สิบปีนั่นเอง และตัวสุดท้ายนะที่น่าสนใจเป็นอันดับที่สามแล้วก็เป็นอันดับสุดท้ายของตัวละครที่ไม่ใช่ตัวสิบปีนั่นก็คือโกคู ยู ไอ นั่นเองนะแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องโกคู ยู ไอ ผมขอย้ำตรงนี้ก่อนแล้วกันนะว่าณปัจจุบันนะฮะโกคู ยู ไอ นั้น มันแลกได้สองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือใช้เหรียญแลกและใช้เหรียญรุ้งคุณจะต้องเอาตรงนี้มาตัดสินใจให้ดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะหนึ่ง โกคู ยู ไอ เนี่ยมันเป็นตัวฉลองครบรอบ เจ พี ในทานาบาตะและก็เซิร์ฟ จี บี เป็นคริสต์มาสซึ่งไม่แน่ใจว่า sync แล้วมันจะกลับมาอยู่ทานาบาตะไหมแปลว่าผมพูดอย่างนี้ไปก่อนเวลาตัวละครทานาบาตะมันวนกลับมามันจะวนกลับมาในช่วงของกิจกรรมไซยันเดย์ซึ่งกิจกรรมไซยันเดย์มันคือเดือนหน้าฮะเดือนมีนาคมโกคู ยู ไอ ตัวนี้จะกลับมาและสามารถแลกเป็นเหรียญแดงได้ปกติเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจตรงนี้ก่อนว่าถ้าคุณจะเอาหินรุ้งแลกมันหรือจะเอาหินแดงเอาสองข้อนี้ไปคิดให้ดีว่าคุณจะแลกในช่วงไหนถ้าคุณคิดจะเอาเหรียญรุ้งแลกเดือนหน้าคุณจะต้องตัดมันออกจากหัวสมองถ้าคุณคิดจะเอาเหรียญแดงแลกคุณตัดมันออกจากเหรียญรุ้งไปทันทีเลยเพราะว่าเดือนหน้ามันวนกลับมาแล้วเพราะนั้นตรงนี้เอาไปตัดสินใจกันเองนะครับผมอ่ะส่วนในแง่ความน่าแลกในการเล่นเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่นำแคท อาร์ โอ จี หรือแคทจักรวาลได้ดีโคตรๆและก็มาตัวเออ เรียกว่ามันเป็นตัวละครที่ buff ยู เจ็ด ได้ดีมากกว่าเบกับฟีดโคตรๆเลยเพราะว่ามีโดเมนที่ดีลูกทีมก็ดี lead ถือว่าโอเคละสองร้อยยี่สิบถ้าคุณมี ยู ไอ คุณก็สามารถยืมเบได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจคุณมี ยู ไอ คุณสามารถยืม จีเลนมาก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองในแง่ความสามารถก็ดีมากๆมีหลบมีสวนตีเปิดโดเมนซับทีมอะไรต่างๆก็ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียก็แน่นอนด้วยความที่เป็นตัวละครสายหลบถ้าไม่หลบก็ปิวนั่นเองนะครับก็เลยจะเป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่แนะนำสำหรับการแลกถ้าคุณจะไม่เอาตัวสิบปีนั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งไปตัดสินใจดีๆว่าจะเอารุ้งแรกหรือจะเอาเหรียญแดงแรกนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับตัวละครน่าสนใจในการแลกหินรุ้งนั่นเองนะก็หวังว่าจะเป็นตัวเลือกแล้วก็ตัวช่วยแนะนำให้เพื่อนๆตัดสินใจกันได้ถูกนะครับว่าเออฉันจะเอาตัวไหนดีนะก็เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำผมไม่ได้เจาะจงว่าคุณต้องแลกตัวนี้เลยนะตัวนั้นตัวนี้ผมเป็นแค่คนที่มาแนะนำช่วยในการตัดสินใจนั่นเองนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจกันได้นะครับคลิปรีวิวเออไม่สิต้องบอกว่าคลิปแนะนำนี้ก็ต้องจบกันไปแต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนจากลากันไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็มาพูดคุยแล้วก็มาแบ่งปันข้อมูลกันในช่องคอมเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับก่อนจากไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับผมบ๊ายบาย